มาทุกคนวันเสาร์อาทิตย์มันเทรดได้ไหม
วันนี้ผมจะมาแจกเทคนิคที่ใช้สำหรับตลาดเทรดวันเสาร์อาทิตย์หรือตลาดเทรด โอ ที ซี นะทุกคน แล้วก็ยังอยู่กับ แปดเอ็กซ์ เหมือนเดิมนะ เพราะว่าก็ยังมีสัญญาณฟรีให้ใช้ทั้งวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะสอนเทคนิคที่ไม่ต้องรอสัญญาณด้วยซ้ำครับ เล่นกับเส้นตัดที่ไม่ใช่ แมค ดี ด้วย ใครดู แมค ดี แล้วอันนี้อ่านง่ายกว่า แมค ดี เพราะว่าเล่นกับเส้นตัดเหมือนกัน ไปดูกันที่เครื่องมือนะทุกคน อย่างแรกเปิดมาที่ moving leverage ครับ หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ยถ้าเป็นภาษาไทย เส้นแรกคือเส้น ห้า แล้วก็เปลี่ยนเป็น อี เอ็ม เอ ผมจะเลือกเป็นสีแดงนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อี เอ็ม เอ เช่นกันแต่เป็น อี เอ็ม เอ สิบห้า แล้วเลือกเป็นสีอื่น โอเค เราใช้ สอง เส้นนี้ในการเทรดนะทุกคน มาดูกับเส้นแรกก่อนเลย รู้จักกับเส้น ห้า ก่อนเลย ถ้าเราสังเกตเส้น ห้า มันจะล้อกับกราฟตลอดเวลาครับ เห็นปะจะล้อกับกราฟตลอดเวลาแบบนี้ก็คือเส้นที่วิ่งตามกราฟแบบสมบูรณ์แบบเลยสำหรับเส้น อี เอ็ม เอ ห้า นะ แต่ถ้ามาดูเส้นแบ่งค่าเฉลี่ยจริงๆ ก็คือเส้น สิบห้า ทุกคน เส้น สิบห้า จะเป็นเส้นแบ่งค่าเฉลี่ยที่เป็นเทรนใหญ่กว่า ห้า นาทีครับ ถ้าทะลุเส้น ห้า ไปแล้วก็จะเป็นเทรนขาขึ้น ถ้าทะลุลงมาก็จะเป็นเทรนขาลง นี่คือเส้น สิบห้า นะทุกคน แต่ที่ผมจะใช้คือ สอง เส้นนี้ตัดกัน มาดูตัวอย่างสำหรับออเดอร์กันอ่ะดูอย่างไม้นี้คู่เงิน อี จี นะ เส้นแดงกำลังวิ่งอยู่เหนือเส้นสีฟ้าใช่ไหมจะรอจังหวะที่เส้นสีแดงทะลุแต่ว่าตัดกับเส้นสีฟ้าของเรา เราจะกด follow ลงในไม้ถัดไปนะ แต่อย่างแรกที่อยากให้ทำก็คือการ test ตลาดทุกคน เพราะว่าเทคนิคนี้ค่อนข้างเข้าเงื่อนไขไว เพราะฉะนั้นต้อง test ตลาดตลอดเวลา เดี๋ยวเราจะเปิดคู่เงินที่เป็นคู่เงินหลักๆ ที่เราเทรดกันทั้งตลาดจริงเลยนะแล้วใครยังไม่เข้าใจตลาด โอ ที ซี ก็ต้องแยกจากตลาดจริงก่อนตรงที่เป็นตลาดของโบรกเกอร์ที่จำลองให้เราเทรดนะ ดึงมาจากอดีตครับ ก็จะไม่ขึ้นตรงกับตลาดโลก เพราะว่าจะอยู่ในวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ซะส่วนใหญ่สำหรับตลาด โอ ที ซี ที่เป็นเงินสีส้ม เป็นคู่เงินขึ้นมาสีส้มแบบนี้ เราก็ไม่รู้ว่าอดีตจากไหนเหมือนกัน แล้วก็ใช้ระบบเทรดสามไม้เหมือนเดิม เส้น ห้า กับ สิบห้า นะทุกคนอ่าเปิดคู่เงินมา แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีโบรกเกอร์หรือใครหาพื้นที่เรียนอยู่นะ ลิงก์ใต้โปรไฟล์ใต้คำอธิบายเหมือนเดิมนะทุกคน มีแอดมินคอย support ตลอด อยากได้สัญญาณ อยากได้ห้องเรียนมือใหม่หรือมือเก่าในนั้นจะมีแอดมินคอย support อยู่ ถามแอดมินได้เลยว่าอยากจะทำอะไรอยากจะเปิดบัญชีเทรด มีเงินทดลองให้ใช้ด้วยนะทุกคน วันนี้ใครยังไม่อยากเทรดเงินจริง เราสามารถกดเทรดเงินทดลองได้ ไปลุยกันครับ มีเส้นไหนตัดบ้างเนี่ยมันต้องตัดกันแบบนี้นะ เส้นแดงยืนเหนือแล้วใช่ไหมพอจะลงมาเราก็จะ follow ลงในแท่งนี้ครับ เส้นตัดพาเพลิน เดี๋ยวรอดูแท่งถัดไปแล้วก็หลักของตลาด โอ ที ซี นะทุกคนต้องซื้อให้ดีกว่าราคาเปิดครับ ถ้าใครจะเทรด โอ ที ซี ส่วนใหญ่จะเป็นกราฟปิดเสมอซะส่วนใหญ่นะเห็นไหมจะปิดเสมอแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราหาราคาที่ดีกว่าราคาเปิดอ่ะนี่แท่งถัดไปเราสามารถ follow ขึ้นได้ครับสำหรับคู่เงิน จี บี พี ยู เอส ดี นะ ถ้าเกิดว่าตัดนะทุกคนต้องดูให้ดีๆว่ามันตัดกันหรือเปล่า เส้นสีแดงตัดกับเส้นสีฟ้า เราสามารถ follow ขึ้นได้ เส้นสีแดงตัดลงกด follow ลง ใครจะเอาไปประกอบกับ indicator ที่ผมเคยสอนตัวไหนก็ได้หมดเหมือนกัน ใช้ได้กับสัญญาณ sigzy หนึ่งนาทีด้วย ขอแค่เส้นตัดครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไม้จริงที่ไม้ละ สี่พัน นะทุกคน มาละวันนี้คู่ U shape ซื้อให้ดีกว่าราคาเปิด เส้นแดงทุกคนสังเกตเส้นแดงนะตัดเส้นฟ้าอย่างสวยงามครับ อ่าแล้วก็ทบเลยตามไม้ปกตินะทุกคน ไป ปินขึ้นไปหนูเออ มาตัดกันให้มันสวยๆหน่อยสิ อืม สวย มาครับมาครับ ทุกคน สวยๆอ่ะไปกันต่อ เห็นไหมตัดขึ้นข้างบนถึงจะต้องทบไม้สองนะ แต่ว่าคือเส้นมันก็ยังไม่ได้ตัดลงมาอยู่ดี เพราะฉะนั้นยังมีแรงซื้อขึ้นอยู่นะอ่ะมาสวยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยอ่ะเป็นแท่งเขียวลงได้อยู่ครับอ่าเส้นตัดนะทุกคนเห็นไหมเส้นแดงตัดเส้นฟ้ามาสวยงามแล้วครับงามๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแท่งนี้แท่งแดงเสร็จแล้วเส้นสีแดงตัดเส้นสีฟ้านะทุกคนโอ้โหวินไม่ต้องลุ้น งามๆสวยๆครับ ลองเอาไปใช้ดูนะ แต่ว่าต้องใช้ mindset เดิมนะทุกคนรีบเข้าแล้วก็รีบออกเหมือนเดิม ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่มี indicator หรือว่าเครื่องมือไหนใช้ได้กับสัญญาณทุกสภาวะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรารีบเก็บแล้วก็รีบออกจากตลาดอย่างเดียวครับ อีกสักไม้หนึ่งปิด job เลยตัดอย่างสวยงาม รอแท่งถัดไปนะเพื่อ confirm แต่ว่าหลักสำคัญของ โอ ที ซี ก็ต้องย้ำอีกครั้งทำให้ดีกว่าราคาเปิดครับ เมื่อเราจะกดซื้อขึ้นกราฟต้องวิ่งมาเป็นสีแดงก่อนลงมารับหน่อยขอดีกว่าเปิดนิดนึงไปสวยครับอืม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 สามสิบสี่วิมายังไงยี่สิบวิแปดเจ็ดหกห้า มารอทบด้วยนะทุกคน ค่ะเฮ้ยแต่ไหวแต่ไหวเออยังไงก็เขียวสู้หน่อยสวยครับเขียวครับทุกคน win อย่างสวยงามอ่าน่าจะปิด job แล้วล่ะน่าจะปิด job แล้วนะทุกคนสรุปกำไรอันนี้ สี่พันห้าร้อย อันนี้ เก้าพัน อันนี้บวกอีก สามพันแปดร้อย โอ้โหบวกครับเป็นที่เรียบร้อย <laughs> แล้วก็สำหรับใครที่ยังงงๆหรือว่าใครเป็นมือใหม่ยังไม่ค่อยเข้าใจคลิปนี้นะทุกคนผมแนะนำว่าเข้าเรียนผ่านไลฟ์จะไวกว่าครับเพราะว่าผมจะทำไลฟ์ร่วมกับโค้ชคนอื่นด้วยสัปดาห์หนึ่งยี่สิบ รอบนะทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายครับวันนี้ถ้าใครหาพื้นที่เรียนอยู่ใครอยากได้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมทั้งตลาด โอ ที ซี และตลาดจริงผมแนะนำว่าเข้าไลฟ์ครับลิงก์ใต้โปรไฟล์ใต้คำอธิบายให้แอดมินสาวสวยคอย support นะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคือถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปเทรดเองก็แนะนำว่ารีบเข้าแล้วก็รีบออกนะเพราะว่าตลาดก็ผันผวนตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็น โอ ที ซี หรือว่าจะเป็นตลาดจริงก็แล้วแต่ไม่มี indicator ไหนใช้ได้กับตลาดทุกสภาวะอยู่แล้วเพราะฉะนั้น manage port ดีๆแล้วก็เทรดแบบมีสติตลอดเวลานะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย